พื้นที่บางเขตเนี่ยบัตรเสียมันสูงใช่ไหมฮะ
อืม
สัดส่วนคะแนนผิดปกตินะและมันมีผลกระทบกับการแพ้หรือชนะในพื้นที่นั้นด้วย
ถูกต้อง
ยกตัวอย่างเลยนะไม่พูดมั่วๆลำปางเขต2เขต4บัตรเสียประมาณ
ครับ อืม
7,000 ใบ
โอ้โห เยอะนะ
นะฮะ
อืม
ซึ่งทุกคนสงสัยหมด
อืม
เอานี้ยังไม่พอนะบัตรเสีย
อืม
7,000 ใบนะ ซึ่งมันอาจจะมีผลต่อแพ้ชนะได้นะฮะแต่เอาตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลย
อืม
อุดรธานีเขต7นะครับ ไม่เป็นทางการเนี่ย 27,000 ผู้ชนะได้ 27,000 คะแนน
อืม
นะครับ ผู้ชนะโทษครับ 28,700 คะแนนคนแพ้เนี่ย 27,900 คะแนนพี่กัด800 คะแนนเอง
โอ้โห
แต่บัตรเสีย พี่รู้ว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ โอ้ยยา
3,400 นี่เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่นะ
นี่เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เพราะมันมีผลกับการแพ้ชนะ
ใช่
นี่ยกตัวอย่างของจริง
อ่า
บางเขต
อืม
ซึ่งพูดให้ใครฟังก็เข้าใจอย่างเดียวกัน
อืมอืม
เข้าใจเป็นอย่างอื่นไม่ได้
อืมอืม
ไอ้อย่างนี้เรื่องใหญ่
อืม
เขย่งไม่ได้หายไม่ได้เสียต้องมาวัดกันว่าเสียจริงไหม
อืม ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแล้วขานคะแนนถูกจริงไหม
อืม อืม
เพราะมันมีเหมือนกันนะฮะ ในบัตรที่เขียนไว้มันเท่าไหร่แต่ไปขานคะแนนอีกคะแนนหนึ่งด้วย
ก็มันถึงมีการมุดเข้าไปเขียนมุดเข้าไปอะไรกันมั่วไปหมดเลย
อันนี้ ไม่ดีเลยนะพี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บอกให้มันมีผลนะ
เออ อืม
ถึงแม้จะนิดเดียวดูเหมือนนิดเดียวแต่ที่จริงมีผลกับเขตนั้น
อืม อืม
อันนี้เรื่องใหญ่